การ์ตูนอินดี้เรื่อง The Amazing Digital Circus เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันระดับตำนานเลยนะครับผมถ้าเกิดจะนับแค่ยอดวิวเพียงแค่ตอนแรกตอนเดียวเนี่ยยอดวิวเนี่ยก็ปาไปเกือบจะ สามร้อย ล้านแล้ว และแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าคุณภาพกับยอดวิวเนี่ยมันก็ต้องเป็นของคู่กัน ด้วยเนื้อเรื่องนะครับที่ถูกปรุงแต่งมาอย่างดีจาก Goodwork และยังได้แรงบันดาลใจมาจากนิยาย cyber horror ในตำนาน อย่าง I Have No Mouth and I Must to Scream นั่นทำให้เนื้อเรื่องของ The Amazing Digital Circus เนี่ยเรียกได้ว่า cook ได้ที่เลยแหละ โดยเนื้อเรื่องย่อของ The Amazing Digital Circus ที่ถูกเขียนไว้บนหน้าเว็บ GLITCH Production เนี่ย ก็จะกล่าวประมาณว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในโลกเสมือนจริง พร้อมกับมนุษย์อีก ห้า คน และตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ เอ ไอ สุดประหลาด และต้องเผชิญหน้ากับความบอบช้ำทางจิตใจของพวกเขา ซึ่งในตอนนี้เนี่ยแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ออกมาทั้งหมด สอง ตอนแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับก็จะแนะนำเราเกี่ยวกับตัวละครต่างๆ และก็เป้าหมายของเรื่อง แต่ตอนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เริ่มในการดำเนินเนื้อเรื่องจริงๆแล้ว และหลังจากที่ทุกคนดูกันมาแล้วเนี่ยก็คงจะคิดถึงเนื้อเรื่องในอนาคตนะครับ ว่าตอนต่อๆไปเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ก็เลยส่งผลให้หลายๆ คนเนี่ยเริ่มที่จะคิดทฤษฎีของตัวเองขึ้นมาครับ ก็เพื่อที่จะได้หาความเชื่อมโยงต่างๆ ของเนื้อเรื่อง และมันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รู้ความจริงของการ์ตูน อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ Goodwork นั้นรอที่จะเซอร์ไพรส์เราอยู่ และในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงทฤษฎีที่มีชื่อว่า คนในโรงละครทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็น เอ ไอ ก็ได้ ถ้าเกิดจะให้เริ่มพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ต้องพูดดักกันไปก่อนแล้วนะครับ คือแบบว่า Goodwork เนี่ยก็ได้บอกมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากที่วิญญาณมนุษย์ทั้งหมด ห้า ดวงนะครับมาติดอยู่ในเกมนี้ Goodwork เนี่ยก็บอกเคลียร์ไว้ชัดเจนแล้ว ถ้าเกิดอยู่ดีๆ Goodwork มาเล่นแบบว่ามีตัวหนึ่งเป็น เอ ไอ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการบิดเบือนเนื้อเรื่องที่เคยบอกไว้เหรอที่จริงนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมมีทฤษฎีมาแก้แต่ว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยต้องวิเคราะห์ส่วนแรกก่อนเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจถึงทฤษฎีนะครับ ผมก็เลยจะไม่พูดก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นรอดูกันได้เลยครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าใน episode ที่สองเนี่ยมีการเล่นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่ากามิกูซึ่งใน act ของการเล่าเรื่องเองแล้วเนี่ยก็จะเล่าในแบบประมาณว่ากามิกูเป็น เอ ไอ ที่อาศัยอยู่ในโลกเกมแห่งนี้ และถูกสร้างขึ้นมาโดยเคน แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยมาได้รู้ความจริงว่าตัวเองเป็น เอ็น พี ซี เนี่ยเขาเนี่ยก็รู้สึกเศร้ามากๆ ซึ่งถ้าเกิดมองผิวเผินแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าปกติ เอ็น พี ซี เนี่ยถ้าเกิดได้รู้อะไรบางอย่างแล้วมันไม่ควรจะแบบ reaction แบบนี้ปะสิ่งที่กามิกูแสดงออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันเกินกว่าคำว่าปัญญาประดิษฐ์แล้วนะ คือถ้าเกิดสมมติเล่นๆเนี่ยเกมนะครับถ้าเกิด เอ็น พี ซี มันรู้ว่าตัวเองไม่มีจริงแล้วเนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้ reaction อะไรนะครับเพราะยังไง เอ็น พี ซี มันก็คือ เอ็น พี ซี แต่ว่าสิ่งที่กามิกู reaction ออกมาเนี่ยเมื่อเรารู้สึกเศร้าหรือรู้สึกไม่มีตัวตนเนี่ยท่าทางการแสดงออกมันก็คือแบบนี้เลย คือแบบว่ามันเป็น เอ็น พี ซี ที่สมจริงเกินไปครับ และในตอนสุดท้ายที่กัมมิกูได้มายังโรงละครเนี่ย เคนนะครับก็ได้รีบจัดการเขาทันทีเลยนะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใครคือ เอ็น พี ซี หรือว่าใครคือคนจริงๆเนี่ย มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้น และคิดดูนะครับขนาดเคเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของโลกนี้เลยเนี่ย ยังกังวลเลยนะครับว่าเขาจะสับสนระหว่าง เอ็น พี ซี กับคนจริงๆ และที่เคนทำสีหน้าแบบนี้เนี่ยหรือว่ามันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว และด้วยทั้งหมดที่ผมเล่ามาเองเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมนะครับปิ๊งทฤษฎีหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คืออาจจะมี เอ ไอ แฝงตัวอยู่ในคณะโรงละครก็เป็นได้ แล้วใครกันล่ะ ก่อนอื่นนะครับ เราเนี่ยก็ต้องมาแยกกันก่อนเนาะว่าระหว่างคนจริงๆ กับ เอ ไอ เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง โดยคนจริงๆนะครับผมก็จะเอา pomni เป็นหลัก ส่วน เอ ไอ เนี่ยก็จะเป็นกัมมิกู โดยลักษณะของมนุษย์ที่เข้ามาติดในโลกนี้เนี่ยสิ่งที่จะสามารถ confirm ได้ชัดๆเลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ ก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถ abstracted หรือกลายเป็นนามธรรมได้ แล้วถามว่า เอ็น พี ซี เนี่ยสามารถกลายเป็นนามธรรมได้ไหมคำตอบคือไม่ครับ เพราะจะเห็นจากที่กัมมิกูเนี่ยเศร้าแบบว่าดิ่งเต็มที่แล้วนะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้กลายร่างเป็นนามธรรม เขาเนี่ยนั่งเศร้าอย่างหมดหวังแทน ซึ่งถ้าเกิดเป็นมนุษย์จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะกลายเป็นนามธรรมไปแล้วอะนะ ข้อพิสูจน์ต่อมานะครับก็คือเคเนี่ยจะไม่สามารถลบตัวตนของมนุษย์จริง ๆ ได้นะครับ อย่างที่เราเห็นในตอนที่สองนะครับว่ากัมมิกูเนี่ยถูกลบตัวตนไป ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเป็น เอ ไอ ที่เคนสร้างขึ้น แต่ถามว่าเคเนี่ยสามารถลบตัวตนของคนที่เป็นมนุษย์จริง ๆ ได้ไหม ก็จริง ๆ นะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นเคนพยายามจะลบ pomni ทิ้งนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยก็คือเคนเนี่ยไม่น่าจะลบได้หรอก คือถ้าเกิดสมมติว่าเคเนี่ยสามารถลบมนุษย์ได้จริง ๆ นะ เขาเนี่ยก็คงจะลบคอฟโมที่เป็น abstracted ทิ้งไปตั้งนานแล้ว แถมยังไม่ต้องมาสร้างพื้นที่ไว้สำหรับเก็บพวกที่กลายเป็นนามธรรมอีก เพราะฉะนั้นก็อาจจะแน่ใจได้ว่าเคนั้นไม่สามารถลบตัวตนของคนที่เป็นมนุษย์จริง ๆ ได้ วิธีการจำแนกต่อมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ Gooseworx ออกมาบอกด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คือปกติแล้วถ้าเกิดเป็นมนุษย์ที่มาติดอยู่ในโลกเกมแห่งนี้เนี่ย พวกเขาก็จะยังหลงเหลือความทรงจำเกี่ยวกับโลกความเป็นจริงอยู่ แต่ว่าสิ่งที่จำไม่ได้แน่ๆเนี่ยก็คือชื่อของตัวเอง และตัวเองเนี่ยเป็นใคร ซึ่งสังเกตง่ายๆจากตอน pilot ได้เลยนะครับ ในฉากที่ pomni กำลังหนีเนี่ย เธอก็ไปเจอเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าภาพตรงนี้เนี่ยมันก็ไป spark กับความทรงจำบางอย่างของเธอทำให้เธอนั้นถึงขั้นสติแตก แต่ว่าในส่วนของความทรงจำ เอ ไอ เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งกัมมิกูเนี่ยก็มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ตัวเองด้วยนะ แต่พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีจริงแล้วเป็นแค่ เอ ไอ แล้วเนี่ย เขาเนี่ยก็กลับจำหน้าแม่ของตัวเองไม่ได้ซะงั้น ซึ่งความต่างระหว่าง เอ ไอ กับมนุษย์จริงๆที่ผมจำแนกมาได้ก็มีประมาณนี้แหละครับ มาครับ เรามาเริ่มทำการวิเคราะห์สมาชิกในโรงละครกันดีกว่า ว่าใครกันแน่นะที่เป็น เอ ไอ โดยผู้ที่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็น เอ ไอ เนี่ยก็คือสมาชิกของคณะโรงละครนั่นเองครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นซูเบิลซึ่งนิสัยของซูเบิลเนี่ยเธอก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ enjoy กับการเข้าสังคมสักเท่าไหร่คือแบบมีนิสัยที่ห้าวๆนะครับประมาณนั้น ซึ่งอะไรนะครับที่สามารถเป็นข้อสังเกตสำหรับซูเบิลได้บ้างเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็อาจจะหาได้ยากนะเพราะว่าตัวละครนี้ airtime ในเนื้อเรื่องคือน้อยมากๆเลย ยิ่งตอนที่สองเนี่ยไม่ได้ไปผจญภัยด้วยซ้ำนะครับเราก็เลยไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติไปจากมนุษย์ธรรมดาด้วยนะครับ เธอเนี่ยก็ยังมีนิสัยเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปก็คือการห่วงใยคนอื่นด้วยนะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยแสดงออก ง่ายๆเลยเนี่ยตอนที่ pomni เข้ามานะครับ เธอก็ยังพูดต้อนรับ pomni เพราะฉะนั้นเนี่ยซูเบิลเนี่ยผมก็จะขอคิดว่าเป็นมนุษย์จริงๆก่อนก็แล้วกัน คนต่อมาเนี่ยก็คือแกนเกิลนะครับผม ซึ่งน่าเศร้านะครับที่ต้องบอกว่าแกนเกิลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีเบาะแสน้อยมากๆ แต่ว่าเธอเนี่ยกลับมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากทุกคนในโรงละคร และไม่แน่นะว่าสิ่งนี้นะอาจจะเป็นตัวยืนยันก็ได้นะว่าเธอเนี่ยแหละคือ เอ ไอ ด้วยความสามารถของเธอนะครับที่เธอเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ตามแต่แมสนะครับที่มันแสดงอยู่บนหน้าของเธอ ซึ่งปกติแล้วนะครับการที่คนเราจะเศร้าหรือว่าจะ happy ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในตอนนั้น แต่ว่าในกรณีของแกนเกิลเนี่ยเหมือนกับว่าถูกตั้งโปรแกรมนะครับให้แสดงอารมณ์ตามแมสแต่ว่าคำถามก็คือแกนเกิลเนี่ยสามารถแสดงอารมณ์ที่นอกเหนือจากแมสที่เธอใส่ได้ไหมคำตอบก็คือก็ได้ครับ จากฉากหนึ่งในตอนที่สองนะครับแจ็คได้บอกกับแกนเกิลว่าถ้าเกิดแกนเกิลไม่ทำตามที่เขาสั่งเนี่ยเขาก็จะเปิดเผยความลับของแกนเกิลให้กับรากาธ่านั่นทำให้แกนเกิลนะครับได้หัวเราะออกมาอย่างสิ้นหวังเลย และจากข้อมูลทั้งหมดของเธอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับให้เราได้วิเคราะห์ ผมก็เลยจะขอสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าแกนเกิลเนี่ยไม่น่าจะใช่ เอ ไอ ผมรู้สึกว่าอารมณ์ของเธอเนี่ยมันยังซับซ้อนเกินไป และเธอเนี่ยก็ยังเก็บงำความลับด้วยซึ่ง เอ ไอ ไม่น่าจะทำแบบนั้นได้นะ ตัวต่อมานะครับก็คือคิงเกอร์ตัวละครนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย คือมองภายนอกเนี่ยก็น่าจะวิเคราะห์ได้แล้วนะว่าเขาเนี่ยคือมนุษย์จริงๆเลยแหละ ด้วยบุคลิกของเขานะครับที่เป็นคนวิตกกังวลกับโลกนี้มากๆ เพราะเขาเนี่ยได้เข้ามาในโลกแห่งนี้ก่อนทุกคนจะมาอีกนะครับทำให้เขาเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนผ่านอะไรต่างๆ และยังเป็นคนที่อยู่ในโลกใบนี้มานานที่สุดอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่มนุษย์คนหนึ่งเข้ามาในโลกที่ตัวเองไม่คุ้นเคย แถมยังอยู่มานานขนาดนี้เนี่ยจะให้เป็นบ้าก็ไม่แปลกอะนะ แล้วก็ยังมีอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่เป็นตัวยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่าคิงเกอร์เนี่ยเป็นมนุษย์จริงๆ นั่นก็คือบทสนทนาของเขานั่นเองครับ สังเกตจากตอนที่หนึ่งได้เลยนะครับว่าคิงเกอร์เนี่ยจะชอบพูดอะไรบางอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ correction แมลง ซึ่งในตอนที่หนึ่งก็พูดถึงสองรอบด้วยกันเลย
Did someone say something about an insect collection? An insect collection?
ส่วนในตอนที่สองเนี่ยเขาก็ยังมีการกล่าวถึงผีเสื้อด้วยนะครับด้วยบทสนทนานี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าคิงเกอร์ก็ยังมีความทรงจำหลงเหลืออยู่ก่อนที่จะเข้ามาในโลกแห่งนี้ และอย่างที่กู๊ดเวิร์กบอกนะครับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถจำอดีตของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคิงเกอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมว่าเป็นมนุษย์แน่นอน ตัวต่อมานะครับก็คือราคาธาดูเผินๆแล้วเนี่ยราคาธานะครับก็คือมนุษย์เนี่ยแหละเพราะเธอนะครับมีความเห็นอกเห็นใจกับทุกคนในโรงละคร และยังเป็นคนที่นิสัยดีมากๆด้วยแหละ แต่ว่าเธอนะครับก็มีความกังวลอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่ามากเกือบเท่าคิงเกอร์เลย เกี่ยวกับว่าเธอเนี่ยอาจจะกลายเป็นนามธรรมในสักวันได้ เพราะฉะนั้นราคาธาเนี่ยก็น่าจะเป็นมนุษย์นะครับไม่ใช่ เอ ไอ และเราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือสุดเกรียนสุดหล่อของเราแจ็คนั่นเองครับผม และก็ยังเป็นตัวนะครับที่ผมคิดว่ามันต้องเป็น เอ ไอ แน่ๆ เพราะว่าอะไรนั่นเหรอครับ จากการกระทำของเจ้าแจ็คเองเนี่ยมันมีหลายประเด็นหลายจุดเลยนะครับที่มันเข้าข่ายความเป็น เอ ไอ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเจ้าแจ็คนะครับมันมีกุญแจที่สามารถเปิดได้ทุกที่ ฟังแค่นี้ก็ โอ พี แล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยมันไปเอาของสุดเทพแบบนี้มาจากไหนกันล่ะ อย่างที่สองนะครับแจ็คเนี่ยมันสามารถ break the fourth wall กับคนที่ดูอยู่ได้นะ รากาจ้าที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็งงว่าแจ็คเนี่ยมันมองอะไรวะน่ะฉากนี้เนี่ยก็ตีความได้นะครับว่ารากาจ้าไม่เห็นกล้อง แต่ว่าแจ็คเนี่ยมันดันเห็นคนเดียวซะงั้นน่ะซึ่งไอ้พฤติกรรมการ break the fourth wall เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับเคนเหมือนกันนะครับในคลิปโปรโมทสินค้าก่อนที่จะมีตอนที่สองนะซึ่งเคนเนี่ยก็ได้ break the fourth wall เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคอนเทนต์ฟาร์มใน YouTube แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถตอบโต้กับโลกความเป็นจริงได้ แล้วก็ยังมีอีกฉากนะครับที่แจ็คเนี่ยเดินเหยียบหน้ากากของแกนเกิลโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้มองอะไรเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดดูเฉยๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการกวนส้นเท้าธรรมดาธรรมดาของแจ็คนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองมาคิดลึกๆแล้วเนี่ยไม่แน่นะว่านั่นเนี่ยอาจจะเป็นระบบที่สั่งให้แจ็คนั้นเดินแบบนั้น และในตอนที่สองเนี่ยก็ยังมีจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับแจ็คด้วยนะ มันจะมีหลายๆฉากนะครับที่แจ็คเนี่ยได้แหกกฎฟิสิกส์ไปอะนะ
มึงจะโปครับ มึงลอยอากาศได้ มึงมึงนึกว่ามึงเท่หรือไงวะ
นี่ยังไม่รวมถึงนิสัยของเขานะครับที่ไม่ได้มีความเป็นมนุษย์เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นการปาบอลใส่คิงเกอร์หรือจะเป็นการโยน pomni ออกจากรถโดยไม่สนใจใยดีเธอเลย ปกติแล้วมนุษย์เนี่ยพื้นฐานก็ควรจะมีความเห็นใจต่อผู้อื่นนะ แต่ว่าแจ็คเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดหนึ่งนะครับในตอนที่หนึ่งฉากสุดท้ายเนี่ยแจ็คนะครับได้บอกว่าเขาเนี่ยหิวมากๆแล้ว แต่ว่าปกติแล้วนะครับในโลกใบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มีความรู้สึกหิวนะ เพราะว่าตามที่คิงเกอร์บอกนะครับอาหารที่อยู่ในโลกเกมแห่งนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้รับสารอาหารอะไรเลย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้ต้องการอาหารครับ มันก็เลยเกิดคำถามที่ว่า เอ ไอ เนี่ยต้องการอาหารหรือเปล่าล่ะ คำตอบคือใช่แน่นอนครับ จากตอนที่สองที่กัมมิกูนั้นตั้งใจที่จะขโมยน้ำ maple syrup เพื่อไปเป็นอาหารให้กับหมู่บ้านของเขา เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยต้องการทรัพยากรในการอยู่รอด และในฉาก The Last Supper แล้วเนี่ย แจ็คเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนเดียวที่สนใจและก็ enjoy กับอาหารตรงหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ขอฟันธงในทฤษฎีนี้เลยนะครับ ว่าตัวละครอย่างแจ็คเนี่ยเป็น เอ ไอ นะครับที่แฝงตัวเข้ามาในคณะโรงละคร ทุกคนยังจำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมครับ ว่ากูสเวิร์เนี่ยก็ได้บอกแล้วนะว่ามันมีดวงวิญญาณของมนุษย์ห้าคนมาติดอยู่ในเกมนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ไงล่ะที่คนในคณะโรงละคร จะมีคนใดคนหนึ่งเป็น เอ ไอ อย่าลืมนะครับว่าตอนที่ pomni เพิ่งเข้ามาในโลกเกมแห่งนี้เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยยังมีคอฟโมอยู่นะครับ ซึ่งไอ้ดวงวิญญาณห้าดวงที่เข้ามาติดเนี่ยคอฟโมเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ และทำไมกูสเวิร์ต้องรวมดวงวิญญาณของคอฟโมเข้าไปในคำอธิบายด้วยล่ะทำไมไม่พูดว่าสี่ดวงแทน อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจผิดกันนะดิ ง่ายๆเลยครับกูดเวิร์กเนี่ยก็คงไม่อยากจะบอกจุดหักมุมของเรื่องนี้นะ ถ้าเกิดบอกไปอ่ะมันก็จะไม่สะพายเอานะสิ แล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะ ถ้าเกิดแจ็คเป็น เอ ไอ จริงๆแล้วเนี่ย ในฉากที่ pomni กับกามิกูตกโลกไปนั้นน่ะทำไมไม่เห็นมีโมเดลของแจ็คเลยอ่ะ คือมันอยู่ในแผนที่ของ Candy Canyon Kingdom อะนะ ก็เลยจะไม่มีโมเดลของ เอ ไอ นะครับที่อยู่นอกสถานที่แห่งนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่านอกแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีโมเดลของ Going Queen แล้วก็ตัวอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในตอนที่หนึ่ง เพราะว่าไอ้เจ้า เอ ไอ พวกนี้เนี่ยไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจาก Candy Canyon Kingdom เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่โมเดลของเจ้าแจ็คเนี่ยจะไม่ปรากฏอยู่ในนี้ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับทฤษฎีที่ผมนำมาวิเคราะห์และก็เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกัน เกี่ยวกับคนในโรงละครที่อาจจะเป็น เอ ไอ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมีมูลที่ค่อนข้างมากเลยนะ ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นแบบนี้จริงๆตามที่ผมได้วิเคราะห์ออกมาก็ได้ แต่ยังไงก็ตามนะครับมันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ ส่วนเนื้อเรื่องที่แท้จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แล้วถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงกับทฤษฎีของผม หรือว่าผมผิดพลาดตรงไหนอยากจะเสริมเติมแก้หรือว่าจะเป็นทฤษฎีอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งั้นก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ See ya.